ทำได้เปล่าทำได้อะเปล่า ก็ดูเอาเองสิ ฉันเก่งกว่าตั้งเยอะเลย อะอ้ออ้อว้ายตายจริงลูกแม่เป็นอะไรไหมจ๊ะเฮ้อเป็นอะไรไหม รู้สึกแปลกๆแฮะระบบล้วนเห็นแล้วเข้า แม่ขาพวกเรามีของขวัญจะให้แม่ด้วยแหละอันนี้ค่ะของหนูค่ะอุ๊ยอยากจะรู้เร็วๆจังว่ามันคืออะไรโอ้ พลูกระดาษรูปหัวใจนี่ขอบใจมากนะจ๊ะลูกจ๋าส่วนอันนี้ก็ของหนูค่ะอืมขอบใจมากนะจ๊ะลูกเอ้า <laughs> สนุกใช่ไหมล่ะคะแม่โถเอ้ยลูกๆเป็นแบบนี้แม่จะเบื่อพวกหนูลงได้ยังไงกันเล่า ตุ๊กตามองเราอยู่ อย่าขยับเด็ดขาดนะ ผู้หญิงคนนั้นขยับอย่าอย่าทำฉันเลยนะขอขอร้องล่ะ วันนี้ห้ามใช้เลเซอร์นะ อะไรกันล่ะเนี่ยเฮ้ยมันไม่สนุกเลยสักนิดเดียว ขอบใจมากนะเธอ เกือบจะเสร็จแล้ว จ้าเอ๋ทำอะไรอยู่หรอนี่ห้ามแอบมองนะเชลฉันก็ทำเป็นเหมือนกันเลยนะแม่ขาแม่ชอบแม่คะ
หืม อืม
จ้าชอบสิจ๊ะอุ้ยสวยมากเลยจ้ะลูกแม่ตื่นเต้นมากจนไม่ทันสังเกตว่ามันคือลายสัก สวัสดีจ้าทุกคนพี่ขาหนูมีของขวัญจะให้พี่ด้วยล่ะให้พี่เหรอขอบใจมากนะแต่ว่าสีดำมันเหมาะกับพี่มากกว่าฮะ กดดินเบาให้เป็นแผ่นบางๆกดแม่พิมพ์รูปวงกลมลงไปแล้วดึงส่วนเกินออก จากนั้นกดแม่พิมพ์ทำขนมรูปทรงต่างๆลงไป ทาด้วยสีอะคริลิก ตกแต่งด้วยลูกปัดไข่มุกชนิดเส้นกลิตเตอร์และเลื่อม แล้วติดกิ๊บติดผมลงไป ว่าหนูสาตั้งใจทำให้พี่เลยนะคะเนี่ย แม่เป็ดกับกับกับลูกเป็ดกับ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 สนุกสนานจังเลย นี่ยายน้องหมดเวลาของเธอแล้วนะทีนี้ก็ถึงตาพี่อาบบ้างแล้วแต่แต่ว่าหนูยังไม่อยากจะออกนี่คะได้งั้นก็ตามใจ ว้ายเกิดอะไรขึ้นกับน้ำคะเนี่ยอ้าววิ่งเร็วๆก็เป็นนี่ นี่เป็นเพราะยายบาบาร่าคนเดียวเหรอ เอาหมอนของฉันคืนมานะเอาเอาแต่ว่านี่มันเป็นหมอนของฉันนะทำไมทำไมถึงได้ทะเลาะหวอแวงกันตลอดเวลาเลยเนี่ยลูกเอ้ย แม่คะ หยุดได้แล้วหยุด เอาเอาอมยิ้มไปกินคนละอันซะ วางไม้เสียบลูกชิ้นลงบนแม่พิมพ์ซิลิโคน ละลายไอโซมอสแล้วเติมสีผสมอาหารลงไป เทใส่แม่พิมพ์แล้วทิ้งไว้ให้แข็งตัว ลูกสองคนนี้น่ารักมากๆเลยเวลาที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ในที่สุดบ้านก็เงียบได้สักที เอ๊ะมีใครมองเราอยู่หรือเปล่านะฉันจะทำให้บลอดไข้ร้อนขึ้นอีกนิดนึง พี่ไข้ขึ้นนะน้องจ๋า ว้ายตายจริงเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมานะแป๊บนึงมีผ้าห่มอุ่นๆคุกกี้ชาร้อนๆหนูว่าของพวกนี้น่าจะช่วยพี่ได้นะคะว้าฉันละชอบการป่วยจังเฮ้โอ้ยฉันเป็นหวัดอย่างหนักเลยอะช่วยหนูด้วยสิว้ายแย่แล้วได้ได้เดี๋ยวพี่ช่วยนะแต่ว่าเธออย่าข้ามเขตมาก็ถือว่าใช้ได้แล้วอะไรกันคะเนี่ยเชอขอบใจทำไมแม่ ผมขอจุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวนะ ว้ายลิปบาล์มของฉันจะต้องช่วยได้แน่ๆเอาลิปบาล์ม อี โอ เอส ออกจากตลับ ใส่สีผสมเครื่องสำอางลงไป นำไปละลายแล้วเทใส่ลงในตลับทิ้งไว้แข็งตัว ทาสีตลับแล้วตกแต่งด้วยน้ำ เอาละค่ะดิฉันพร้อมแล้วค่ะ อีแย่งั้นไปดีกว่าเรา
อืม
เอาอ้าวทำไมถึงได้ไปดื้อๆแบบนั้นเล่าเหรอ ว้าวบ้านน่ารักจังเลยเนาะว่ามะ อยากจะได้อยากจะได้เนาะเนาะอยากให้มีคนเอามาให้เราจังว่าปะอ๋อบ้านตุ๊กตาอย่างนั้นเหรอโอเค
หืม อืม
แม่มีเซอร์ไพรส์มาให้ลูกสาวทั้งสองคนด้วยแหละ ว้าวแม่แม่ให้ของขวัญเรานี่เอ๊ะมันคืออะไรกันนะ บ้านตุ๊กตานี่ ระบายสีกระดาษแข็งให้เป็นรูปท้องฟ้า ติดกระดาษแข็งที่ด้านล่างและด้านข้าง หุ้มพื้นด้วยขนเทียมสีชมพูและกระดาษโฟมสีดำติดต้นไม้สวยๆกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋เอาไว้ตรงกลางติดน้ำบนกระดาษโฟม วางตุ๊กตาผู้คุมสวมชุดสีชมพูและสีเทาเอาเดี๋ยวแต่ว่ามันผิดนี่นาเราจะต้องสลับที่กันสิคราวนี้แหละเป๊ะปังแล้ว
อืม
<laughs> ดูสิผู้คุมต้นไม้น่ะเหมือนจริงมาก ขอบคุณมากๆนะคะแม่ขา ขอบคุณค่ะแม่ อ๋อลูกแม่ดูเข้าขากันได้ดีสุดๆเลย โอ้ยนะเบื่อจังเปลี่ยนช่องดีกว่าฮะนี่ห้ามจับรีโมทนะคะพี่ดูนั่นสิ
หืม
<laughs> เงาแบตหมดซะแล้วอะแต่ก็ไม่มีปัญหาฉันรู้ว่าจะต้องเอาแบตเตอรี่มาจากที่ไหน
อืม
นี่ไง ก็ยังชั่วหน่อย พักผ่อนไปก่อนนะจ๊ะน้องสาวจ๋า โอเคสวยเป๊ะปังแล้วล่ะว้ายมีคนมาหาฉัน
หืม
ฉันพร้อมแล้วนี่ฉันดูสวยหรือยังอะงานฉันจะต้องติดเข็มกลัดสวยๆแล้วล่ะ ทำเข็มกลัดรูปร่างต่างๆจากกระดาษโฟม ว้าวติดเข็มกลัดพวกนี้แล้วฉันดูน่ารักยิ่งกว่าเดิมอีกอ่ะตัดกระดาษโฟมให้เป็นก้อนเมฆแล้วติดเพชรพลอยเทียมลงไปติดเข็มกลัดที่ด้านหลังทำเข็มกลัดน่ารักน่ารักออกมาหลายๆแบบเลยเด้อ อุ๊ยอุ๊ยรีบไปเปิดประตูกันแล้วเข้าเร็วๆสวัสดีครับสาวๆแล้วแม่ของพวกเธออยู่ไหนกันหรอเออเออเออแม่อย่างนั้นล่ะคะอ้าวสวัสดีค่ะที่รักดอกไม้นี้สำหรับสาวสวยอย่างคุณครับสาวๆจ๊ะฉันจะพาแม่ของพวกเธอไปออกเดทนะเป็นเด็กดีนะจ๊ะลูกๆแม่รักพวกหนูนะจ๊ะโอ้ยเราจะต้องอยู่บ้านกันอีกแล้วอ่ะฉันจะเอาแตงกวามาพอกหน้าดีกว่าโอ้ยรายการนี้เขย่าประสาทมากฉันจะต้องกินอะไรสักอย่างเพื่อคลายเครียดแล้วล่ะอ๋อได้ฉันยังมีอีกเยอะเลยโอ้ยพี่นี่มันก็จะมากเกินไปแล้วนะคะได้ยังคิดจะเอาอีกใช่ไหมงั้นหนูจะต้องสั่งสอนพี่ซะหน่อยแล้วอ้าวพี่เป็นอะไรไปเหรอคะฉันจะเอาอันนี้
หืม หืม
ว้าวตุ๊กตาจากสควิดเกมนี่นะฉันคือแฟนพันธุ์แท้ของเธอเธอจ๋าขอเซลฟี่ด้วยหน่อยได้ไหมยายเดี๋ยวดิฉันมีสิวเริ่มเทิมเลยค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่ว่าก่อนอื่นหนูจะต้องปกปิดสิวก่อนนะคะหุ้มตลับแป้งด้วยขนสัตว์เทียมติดหูติดจมูกแล้วก็ติดดวงตาโอ้ยน่ารักจังค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะเอายิ้มหน่อยจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อืม
อรุณสวัสดิ์ว้ายถึงเวลาแย่งห้องน้ำกันแล้วหยุดนะห้องน้ำเป็นของฉันโอ้โถไม่ทันแล้วอ่ะทำไงดีทำไงดีโอเคโอเคทีนี้ก็แปรงฟันได้แล้วพี่ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเอโอเอโอชุดโกโกวาที่หนูอยากได้มาแล้วหอยคุณปีขาหนูจะราดอยู่แล้วครับพี่ลาลาออกกำลังกายยามเช้าอ่าไม่ต้องทนทรมานอีกต่อไปแล้วอ่ะทีนี้เธอก็ใช้ห้องน้ำได้แล้วล่ะค่ะหนูว่าคงไม่จำเป็นแล้วล่ะค่ะว้าวตุ๊กตาตัวใหม่ของฉันน่ารักจังฉันฉันก็อยากจะได้เหมือนกันแต่แต่ว่ามันเป็นของหนูนะคะพี่เอามาแน่เชอะหนูไม่มีทางให้พี่หรอกนะคะแม่คะนี่จ้านี่จ้าเอาตุ๊กตาตัวใหม่ไปนะจ๊ะตัดผ้าตามแม่แบบให้เป็นชิ้นส่วนสำหรับทำชุดตุ๊กตา
หืม
จากนั้นก็เย็บโดยใช้จักรเย็บผ้า กับตะเข็บ แล้วสวมชุดให้กับตุ๊กตา แล้วตามด้วยสวมหน้ากากและรองเท้า เสร็จแล้วก็ทำชุดสีดำด้วยวิธีเดียวกันเลยเด้อ ทีนี้ลูกก็มีตุ๊กตาให้เล่นกันทั้งคู่แล้วนะ โอ้ยถ้าฉันจะเอาตุ๊กตาตัวนี้ โอ้ยตายสิ เมื่อไหร่จะรู้จักแบ่งปันกันเล่นสักทีเนี่ย พ่อกับแม่รักลูกเสมอ ไม่ว่าลูกจะเป็นเด็กดีหรือว่าเด็กเกเรก็ตามนะคะ